มันตึงบ่าไหลขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับมันเหมือนกับศรีรษะมีบวมมันจะปวดเต้นตุบตุบตุบเลยเวลามันปวดเนี่ยค่ะทรมานมากมันทรมานมากโอ้ทรมานสิว่าอย่างไงก็คงคงจะหายยากเพราะว่าไปล้วไปหาหมอสองหมอสามหมอท่านก็มีดีขึ้นเลยแหละค่ะ แล้วทำไมถึงมั่นใจว่า KO จะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้นคือทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็มไม่ดีขึ้นก็คิดคว่าล,ลองเห็นว่ามันมันเหมือนกับที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบร์แล้วก็มันบางทีมันไตาผ้ามัวแล้วก็อะไรเราเป็นเวียนหน้าด้วยคเพราะขนาดนั้นก็เลยเออ มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นอ๋อหมายถึงว่าเคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัวไมเกรนใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไปมากค่ะปรากฏว่ามันเบาลงเบาลงโอ้โหมันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลยอาการที่เคยเป็นอยู่วูบเวียนหัวเหมือนหัวจะระเบิดนี่คือ หายเลยเป็นคนปกติเหมือนไม่เลยเป็นอะไรเลยโกหกใครไม่เป็นถ้าพะโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นี้เลยก็เมื่อการดีขึ้นสึกว่าเดินได้หลังจากเดินไม่ได้ถึงร้อยเมตรแต่มาทุกวันนี้พอาที่จะเดินได้เป็นกิโลอ๋อสุดยอดมากเลยทำงานได้ทั้งวันและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ ตอนนั้นต้องใช้ไม่เท้ากลับมาใช้ไม่เท้าอีกไหมไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เลยมั่นใจไหมคะว่าลิตภพันธ์เคอุ้ยยกันเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะมั่นมั่นใจถ้ามีคะแนนให้เคอสักสิคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะก็เต็มสิบเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อลิตภพันธ์เคมาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มีสมบัติอะไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเราเป็นยังไงบ้างคะ,คะหลังทานผลิตภัณฑ์ KO ค่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเบียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนนี้คนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ค่ะคุณพ่อมีอมีอาการยังไงบ้างคะ เพจากนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันไดไปหาหมอมาสามสามคืนหลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้านก็มีอาการเวียนบ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมากตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะประมาณสามวันสามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไปหายไปใช่ไหมคะค่ะอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกนี้จะรู้นะคะมันก็ดีขึ้นเรื่อยอ้รู้สึกว่าสได้สัมผัสผลลัพธ์ได้ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าลองเห็นว่ามันมันเหมือนกับที่เราเป็นคือบางทีมัน เป็นมากมันเบอร์แล้วก็ค่มันบางทีมันไอตาผ้ามัวแล้วก็อะไรเราเป็นเวียนหน้าด้วยคลักษณะน,น,นั้นก็เลยเอมมอมันตรงกับที่ อ๋อหมายถึงว่าเคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัวไมเกรนใช่ไหมคะใช่ก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมากพอเห็นการปวดรลมันเบาลงเบาลงภายในประมาณสองชั่วโมงนิดบางคนว่ามันหายปกติโอ้โหมันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลยโกหกใครไม่เป็น ถ้า,ากโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปางั้นเลยถ้ามีค<ล><น>ะแนนให้ KO สัก10คะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะโอ้ <S <S ให้มากเกิน10เลยโอ้โหสุดยอดมากเลยเนี่ยค่ะ ก็วันนี้นะคะเราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะเดี๋ยวมาฟังดูนะคะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นคนจังหวัดอะไรนะคะ,ะแนะนําตัวเองนิดนึงค่ะค่ะชื่อคุณป้าสุนันนะคะอายุเท่าไหร่คะหกสิบสามแล้วคะ่ะหกสิบสามเป็นคนจังหวัดอะไรคะกาญจนบุรีคะ่ะนะคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะด้านหลังคุณป้าคุณป้าประกอบอาชีพอะไรเอ่ยทาสวนค,ะวนค่ะทาสวนก็นะคะวันนี้นะคะคุณป้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะที่ได้ได้่าตอนนี้กระแสมาแรงมากๆแล้วก็โด่งดังมากๆนะคะที่ช่วยในเรื่องแก้อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันปวดหัวนะคะวันนี้ก็เป็นอีกเสียงความประทับใจนะคะที่ลูกค้ามายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะว่าทานผลิตภัณฑ์ตัว KO แล้วนะคะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใชจ้จริงกันเลยนะคะก่อนทาน,นะค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะเออ เดนเช้ามืดอ่ะจะมีอาการหัวใจเวียงค่ะแล้วก็ปวดหัว้าไปทั้งหัวเลยแล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออกค่ะแล้วก็ลุกไม่ขึ้นค่ะเช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลยลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะเป็นมาหลายปีแล้วค่ะเป็นมาหลายปีแล้วนะคะเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อนอืมตอนี้ค่ะเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติการทํางานเขาไม่ปกติแล้วพอเริ่มแก้ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะการเผาผลาญพลังงานก็น้อยลงค่ะ ไขมันตกค้างก็เลยเยอะมอนนี้อาการมันก็เลยบ้านมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอดเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตนี่ลำบากมากช่วงที่มีาการใช่ไหมคะลำบากมากเลยแล้วเคยแบบมีาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะอ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้องฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้วอห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย เซิร์ชหาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทํางานกันทุกคนก็ทํางานกันไม่มีเวลาให้ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกินค่ะกินแผงแรกก็ดีขึ้นอืดีขึ้นแล้วรู้จักตัวเคอได้ยังไงคะค้นค้นหาในอินเทอร์เน็ตค่ะในกูเกิลค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมาแล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่าเคอจะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะเพราะว่า เราเป็นทั้งหัวใจด้วยแล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุ27ค่ะอ่าแลา้วทีนี้ไอ้ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนะี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมันแต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแล ใช่ไหมตอนนี้ก็ไปหาสารที่บํารุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ใน K O นี่มีครบเลยค่ะโอ้เรียกได้ว่านะคะคุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน K O เนี่ยจะช่วยให้การคุณป้าดีขึ้นค่ะมันมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทางานเกี่ยวเนื่องกันค่ะถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะใครจะดูแลก็เลยเอา K O เนี่ยเออตัดสินใจเลือก K O มาทานตัดตัดสินใจแต่ก่อนที่จะมาทาน K O เนี่ยกินมา เลือกมาเยอะแล้วแต่ว่าเป็น,นยังไงบ้างคะผลลับไม่ตอบโจทย์มไม่ตอบโจทย์แต่ว่าหลังจากที่เจอเคโอเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะอพอพอทานได้แล้ว <c oughs> <ๆ>ก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ให้ทานสองเม็ดเช้าเย็นค่ะก็แพงหนึ่งอละละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะเพงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแพงมีกี่เม็ดคะ ิบเมตรสิบเมตรสิบเมตรเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลยดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก็ลุกขึ้นแต่เช้าทํางานสบายเพลินเลยลืมเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไรโอ้โหสุดยอดมากๆเลยท้าเรียกได้ว่าแค่สิบเมตรเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัวเลยลืมไปว่าเคยเจ็บปวดใจแล้วก็ปวดหัวก็เพลินกับงานทํางานเพลินค่ะทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีก หยุดกินหยุดกินเรียกได้ว่าหลังจากที่เราทานไปแล้วสิบเมตรเราดีขึ้นดีคือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะถ้ติถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทานเคอเราใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะปกติปกติเลยใช่มีมีแรงทํางานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวันและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะหายหายตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับไม่ใช้ไม้เท้าอีกไหมไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เลยมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์เคอจะช่วยกันเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะมั่นใจถ้ามีนให้สัก สิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะก็เต็มสิบเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะเรียกว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะแล้วแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลยตอนนี้ก็คือแล้วถ้าคุณป้าค่ะอยากให้ถามความรู้สึกนิดนึงถ้าไม่มีผลิตภั์เคียวคุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะก็ก็กังวลอ่ะกังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้วไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกันเลยเรียกว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนัก นะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลานใช่ไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่เ็าเป็นกันทรมานนั่งซ่านไงนอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็นใช่ค่ะเรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้นเราไม่อยากเป็นแบบนั้นค่ะ KO ช่วยได้ช่วยได้ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อลิตพัน KO มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะเงินแค่พันกว่าบาทน่และชีวิตทั้งชีวิตนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดยังน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแลอ่าเรีไดวว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะโอ้มาต้องพูดถึงเลยอืมใช่มันไม่มันมันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพันกว่าบาทเนี่ยใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วค่ะฟื้นฟูก็ยากค่ะทำกายภาพก็แพงอ๋อค่ะทีนี้ถ้าเราเรากันว ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอ,ะอ่ะจะดีที่สุดเพราะว่า<ช>เราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา,าใช่เรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณตาต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอ,อย่าขี้เหนียวอย่ากเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้โอ้โหนี่นะคะเป็นเสียงความประทับใจนะที่มีเงินในธนาคารมีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้าเราอยู่ยังสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะโอ้โหนี่นะคะเรียกได้ว่า เป็นเสียงยืนยันนะคะจากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะที่คนสําหรับคนที่ท่านผู้ชมนะคะที่ฟังอยู่นะคะถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะให้เลือกเคโเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะพอสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเงินก็มาอืมค่ะใชพพ่พอมีเงินสมองดีคิดทําธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้วอืมอย่างคุณป้าน,นะปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบเรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ยเรียกว่าทาสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะได้เลยทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะการทําสวนทําได้ทําได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีกเงินพันกระบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมากค่ะแต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้วอหาเงินได้มากกว่าอีกไม่แพงใช่ไหมใช่ไม่แพงเลยค่ะแล้วอยากให้คุณป้าค่ะบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าสําหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือกเคโอทาเลยค่ะใช่ยาเสียดายเลยสําหรับผู้สูงอายุอยาเสียดายเงินยาเก็บเงินค่ะ พราะเกินเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่าแล้วเราก็มีความสุขค่ะมีความสุขกันมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรงแล้วเราไม่ไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิดอมันไม่ต้องทรมานไงอยู่ยางสบายสบายกายก็สบายใจกายสบายใจก็สบายแล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วยถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะค่ะนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะของคนที่ คุณป้านะคะเคยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบแล้วก็ใช้ชีวิตลําบากตอนที่มีอาการก็คือใช้ไม่ท้าอยู่ตลอดเวลาเคยอ้วกแล้วคเคยไปรักษาตัวมาแล้วด้วยลองหลายตัวก็ไม่ดีขึ้นค่ะไม่ดีขึ้นแต่มาเจอเคเป็นไงคะ ลืมเลยอ๋อลืมไปเลยว่าเคยมีอาการดังกล่าวใช่ไหมคะ,ะมอ๋อส<า>ุดยอดมากๆเลยออ <c oughs> ลืมไปเลยว่าป่วยตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะสําหรับใครที่ดูอยู่ <ฮะ S 1> อ่าวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงความประทับใจของลูกค้าอีกเคสหนึ่งที่อยู่จังหวัดกาญจานบุรีแต่วันนี้ไม่พอนะคะคุณป้าไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ยังจะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงอ่ะเดี๋ยวให้คุณป้าแกะให้ดูเลยนะคะว่าอ่ากล่องเคโอเป็นยังไงนะคะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์เคโอนะคะเขียนว่าแบบเขียนแบบนี้นะคะเคโอเป็นะะค กัดสมุนไพรธรรมชาติเลยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณป้ายืนยันด้วยนะคะนี่ก็เป็นเคสลูกค้าที่ทานจริงเห็นผลจริงอ่ะเดี๋ยวคุณป้าโชว์นิดนึงค่ะเคโอเป็นเม็ดสีอะไรคะสีแดงค่ะสีแดงอ่ะเดี๋ยวโชว์นิดนึงนะคะท่านผู้ชมเป็นเม็ดแคปซูลสีแดงเท่านั้นนะคะสีแดงเท่านั้นหนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะสามสิบค่ะสามสแผงละสิบเดี๋ยวให้คุณป้าหยิบนะเดี๋ยวบุกหยิบให้ดูนะคะข้างในกล่องนะคะหนึ่งกล่องจะมีสามแผงบรรจุแผงละสิบแคปซูลแบบนี้หนึ่งกล่องมีสามสิบแคป เดี๋ยวคุณป้าน,นะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะว่าเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะอาการเบียนหัวบ้านหมุนวูบดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยสิบวันนะคะรู้เรื่องเลยอ่านะคะทานเข้าไปแล้ว